อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ แม่ปีนี้ปีนี้เราต้องหารอกสุดคุ้มนะครับ สปินสุดคุ้มนะครับ มาแทนรอกเจ้า เอส เอ็น เอส นะครับ เพราะว่าคนถามกันมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ทางร้านจัดตัว limited แบบ เทพๆหรูๆนะครับ แต่ราคาเนี่ยหลักร้อยนะครับ มาฝากกันนะครับ กับเจ้า IKA Midnight นะครับ IKA เนี่ยผมต้องเท้าความก่อน IKA เนี่ยนะครับมันก็คือแบรนด์ของทางหมาป่านะครับ แต่พอมาเป็นแบรนด์ IKA เนี่ยเขาก็จะฉีกแนวให้มันดูแบบสปอร์ตขึ้นนะครับ ดูรุ่นใหม่นะครับ ดูวัยรุ่น เพราะว่าแบรนด์หมาป่าเนี่ยเขาจะเป็นแนวแบบคลาสสิกนะครับ งานแบบคลาสสิกคลาสสิกลุยๆนะครับ แบบคนมีอายุหน่อยแหมวัยรุ่นอย่างเราก็ไม่ค่อยชอบนะครับเขาก็เลยจัดเป็นแบรนด์ IKA ออกมานะครับ เจ้าตัว Midnight ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่เพิ่งจะเข้ากันมาเลยนะครับ นี่ให้ดูความสวยก่อนนะครับ เข้ามาสี่เบอร์นะครับ อ่า IKA Midnight นะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมอธิบายอีกทีแล้วกันนะ อ่ะผมไล่ให้ดูขนาดก่อนแล้วกันนะครับ ว้าบ โอเค มาเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ว่าเจ้าตัวเนี้ย มันดียังไงนะครับ มันให้อะไรมาบ้างนะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่าหลักร้อยครับ หลักร้อยนะครับ อะไรมี service ครบนะครับนะ คือมีคนถามมาเยอะนะครับ อ่าถามมาเยอะว่าทำไมพี่ไม่เอารอก เอส เอ็น เอส เข้ามาขายเหมือนเดิมครับ ผมหากันอยู่ อ่าปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับ คือตอนเนี้ย บริษัท เอส เอ็น เอส เนี่ยเขาไม่นำเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่า ทางโรงงานนะครับ มันมีปัญหาเรื่องอะไหล่ครับ เวลาเสียเนี่ยทางโรงงานเขาไม่ยอมส่งอะไหล่เข้ามาให้ครับ ก็เลยเกิดปัญหากันนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทเขาก็เลยยกเลิกตัวนั้นไปนะครับ ผมก็เลยต้องไปจัดเจ้าตัวใหม่นะครับ นี่ IKA Midnight ปี สองพันยี่สิบ นะครับ โคตรหล่อเลยผมบอกได้เลยนะครับ แล้วก็คุณภาพเนี่ยผมว่า สู้ได้นะครับ เผลอๆกินขาดด้วยนะครับนะ อ่ะมาผมอ่านสเปคให้ฟังดีกว่านะครับ นะตัวนี้นะครับมาพร้อมลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มห้าตลับนะครับ spool แต่งนี่ spool เจาะรูแต่งนะครับ แนวแบบ robot robot เท่ๆนะครับ แขนอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับ เป็นแขนระบบเกลียวนะครับ เป็นแขนระบบเกลียวนะครับ ถ้า เอส เอ็น เอส มันจะเป็นระบบเดือยนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยบางทีแขนมันชอบโยกชอบคอนนะครับ ก็ถ้าเป็นระบบเกลียวเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่านะครับ มันจะไม่ไม่โยกไม่คอน แล้วก็โอกาสที่ฝาข้างนี้ตกน้ำน้อย แขนที่จะหักน้อยนะครับ นอกจากว่าเราทำตกรถหรือว่าเราเหยียบมันนะครับ บางคนทำตกลื่นล้มนะครับ ลงไปตกปลากำลังเดินลงไปในชายฝั่งหรือว่าตามคลองนะครับ และลื่นล้มนะครับ หล่นทับก็มีสิทธิ์หักนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าไปซีเรียสนะ นะ ได้อะไรอีกนะครับ spool แต่งเรียบร้อยนะครับ เบรกแต่งนะครับ นะเสียงแต่งเสียงให้เรียบร้อยนะครับ body เป็นกราไฟต์นะครับ น้ำหนักเบา ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้เบาจริงนะครับ เบามาก ถ้าเทียบกับตัว เอส เอ็น เอส ตัวเก่านะครับ น้ำหนักเบากว่านะครับ แล้วก็เรื่องความสวยงามเนี่ย ผมว่ายกให้ตัวนี้เลยครับ ดูรุ่นใหม่นะครับ ดูวัยรุ่นนะ เบอร์ สองพัน อ่าเดี๋ยวคุยเบอร์พันให้จบก่อนแล้วกันนะครับ เบอร์พัน เบอร์พันเนี่ยผมแนะนำสำหรับคนที่เอาไปตีเหยื่อปลอมนะครับ ตกสปิวนะครับ ตกปลาหมึกนะครับ เบอร์พันเนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดีมือ ถ้าเปรียบเทียบเป็น บี จี ก็ประมาณ บี จี สิบ นะครับสำหรับคนที่ตกปลามานานมีรอก บี จี อยู่นะครับ ก็ประมาณ บี จี สิบ นะครับกำลังสวยครับ น้ำหนักเบา หมุนลื่น เบรกแน่นนะครับ แต่งเสียงให้เรียบร้อย อ่ะฟังเสียงนะครับ กิ้งกิ้งเลยครับ กิ้งกิ้งเลยครับ นะ มาเบอร์ สองพัน ครับ เบอร์ สองพัน ก็ถือว่าเป็นรอกเบอร์อเนกประสงค์นะครับ เน้นใช้งานครอบคลุมทั่วไปนะครับ ตีเหยื่อปลอมตกหน้าดินนะครับ ได้หมดตัวนี้น้ำหนักเบามาก แขนก็เป็นเกลียวเหมือนกันนะครับ เป็นระบบเกลียวนะครับ แต่งเสียงให้เรียบร้อย ก็คือ option เนี่ย หลักพันครับ แต่ราคาเนี่ยหลักร้อยนะครับ ตัวนี้ นี่มาที่เบอร์ สามพัน นะครับ นี่เบอร์ยอดฮิตของเราเหมือนกันนะครับ เบอร์ สามพัน ก็สำหรับสายหน้าดินนะครับ สายหน้าดิน สาย cast อินซีนะครับ สาย cast ชายฝั่งนะก็จัดเบอร์ สามพัน นะครับ มันเป็นรอกสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เน้นใช้งานดีกว่า คือถ้าจะให้ผมบอกว่าเฮ้ย โอ้โห มันเป็นรอกแบบสู้ตัว สองสามพัน อย่างเงี้ย มันก็ถามมันก็เป็นไปไม่ได้อะเนาะ แต่ถ้าถามผมว่าในงบไม่เกินพันเนี่ย ผมว่ามันโอเคเลยครับ มันคุ้มเลยนะ กับตัวนี้นะครับ อ่า เบอร์ สามพัน ก็ประมาณสัก บี จี สิบห้า ครับ ประมาณ บี จี สิบห้า ใส่คันเบ็ดสัก เจ็ด ฟุต อ่า สวยเลย ใส่คันเบ็ดสัก เจ็ด ฟุต แปด ฟุตนะครับ ซื้อเบอร์ สามพัน ก็พอนะครับ สวยมากนะครับ อ่า แล้วก็พี่เบิ้มของเรานะครับ เบอร์ใหญ่สุดก็คือเบอร์ สี่พัน นะครับ ตัวนี้ถามว่า เบอร์ สี่พัน เนี่ย อย่าไปซีเรียสเบอร์มันมากนะครับ เบอร์มันค่อนข้างจะไม่ค่อยตรงกับรุ่นอื่นนะครับ เบอร์ สี่พัน เนี่ย สักประมาณ บี จี ยี่สิบ ได้นะครับ หรือว่ารอกหมาป่าเบอร์ ห้าพัน นะครับ แต่ว่ามันจะไม่เทอะทะ มันจะไม่หนัก มันจะไม่ดูแบบ เบิ่มเบิ่มนะครับ มันจะดู slim นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ดูแล้วเออ มันดูรุ่นใหม่ครับ นะ แต่งเสียงให้แล้ว เบอร์ สี่พัน เนี่ย ผมแนะนำว่าจับกับคันสัก เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับ จะสวยมากนะครับสำหรับเบอร์ สี่พัน นะครับ อ่า อ่ะมาเริ่มกันที่เบอร์พันนะครับ เบอร์พันแนะนำให้เป็นพวกตีเหยื่อปลอมนะครับ ตกปลาหมึกตกสปิวนะครับ จับคู่กับคันสักหกฟุตนะหกฟุตเจ็ดฟุตนะครับ ถ้าเป็นคันปลาหมึกก็สักแปดฟุตสาม แปดฟุตหกนะครับ จะสวยมากนะครับ ส่วนเบอร์ สองพัน เนี่ยสำหรับคนที่ใช้งานรวมๆนะครับ ใส่กับพวกคัน weight ใหญ่หกฟุตหก weight สิบ ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบห้านะครับ นะเจ็ดฟุตหกต่อโคนอย่างเงี้ยใส่ได้นะครับ สวยนะครับ เบอร์ สามพัน เน้นไปทางงานหน้าดินนะครับ งานหน้าดินตกรวมๆตกสวาย ตกเขื่อน ตกแม่น้ำนะครับ แนะนำให้ซื้อเบอร์ สามพัน นะครับ จับคู่กับคันเจ็ดฟุตแปดฟุตนะเจ็ดฟุตอ่ะจะสวยมากเลยนะครับ ถ้าจับคู่กับคันหมาป่าไดโนเจ็ดฟุตเนี่ยหล่อเลยนะครับ เป็นชุดแต่งเดียวกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้แล้วกันนะครับ เป็นชุดหมาป่าเท่ๆนะครับ นะไม่เอาคลาสสิกแล้วแนวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่เอาคลาสสิกแล้วนะครับ เปลี่ยนแนวบ้างนะครับ มา แล้วก็เจ้าเบอร์ สี่พัน นะครับ อ่า จับกับคันสักเก้าฟุตสิบฟุตนะครับ ก็เลือกให้เข้ากับคันเบ็ดที่บ้านเราแล้วกันนะครับ ก็ใครที่มองหารอกหลักร้อยนะครับ แต่ว่าคุณภาพหลักพันนะครับ ก็จัดตัวนี้ได้นะครับ กับเจ้า IKA Midnight นะครับ นะ ก็ใครที่ตามหารอก เอส เอ็น เอส อยู่ก็ลองเปิดใจดูตัวนี้นะครับ ผมว่าสเปคเนี่ยมันไม่หนีกัน เผลอๆจะดีกว่านะครับ และข้อดีของเขาก็คือรองรับเรื่องอะไหล่แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปัญหาอะไรมีบริษัทรองรับนะครับ อะไหล่แน่นอน นะ โอเค คราวนี้เรามาถึงราคาแล้ว นะเบอร์พันกับเบอร์สองพันนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาท ไม่ถึงพันครับ หกร้อยเก้าสิบบาท ได้ลูกปืนสแตนเลสห้าลูกนะครับ body กราไฟต์ ลาย roller เป็นลูกปืนนะครับ spool แต่ง เบรกแต่งนะครับ แขนระบบเกลียว แถมยังมีประกันให้ด้วยโหโคตรคุ้มเลยครับ หกร้อยเก้าสิบบาท ส่วนเจ้าเบอร์ สามพัน นะครับ ก็แพงขึ้นร้อยหนึ่งครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแค่นั้นเองครับ นะสำหรับงานอเนกประสงค์นะครับ ส่วนเบอร์ สี่พัน พี่เบิ้มของเรา แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็คือไล่กันเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อเบอร์ สี่พัน จับคู่กับคันสัก เก้าฟุตสิบฟุตเนี่ยสวยเลย โอเค ก็ฝากเจ้ารอกสเปคเทพนะครับ สเปคหลักพัน ราคาหลักร้อยไว้ด้วยนะครับ หกร้อยเก้าสิบ เบอร์พันกับเบอร์ สองพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ เบอร์ สามพัน แล้วก็ แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ เบอร์ สี่พัน นะครับ นะก็ใครมองหาอยู่นะครับ มือใหม่ ไม่รู้จะเล่นรอกอะไรดีนะครับ จะไปซื้อพวกตัวสี่ห้าพันแล้วก็ยังไงอยู่นะครับเอาพวกนี้ไปลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวชอบแล้วเราค่อยอัปเกรดนะ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ความสวยก็ขั้นเทพ คุณภาพก็โอเคนะครับ ราคาหลักร้อย นะ ส่วนเรื่องรายละเอียดสินค้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะฝากเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับ รบกวนลงไปอ่านเพิ่มเติมกันด้วยนะ แล้วก็เลือกเบอร์ที่เข้ากับเรานะครับ ที่เข้ากับคันเบ็ดเรามาได้เลยนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับ อ่า เลือกเบอร์มาให้เรียบร้อยเลย จะเอากี่ตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวนะครับ บางคน ตอนยุคหมาป่า ดีแม็ก เข้ามานี่บางคนสิบตัวก็มีนะครับนะเผื่อใครมี ดีแม็ก แล้วนะครับ อยากลองเปลี่ยนแนวเป็นแนวแบบ robot เท่ๆนะครับ ก็จัดตัวนี้ดูนะครับ น้ำหนักเบาหมุนเนียนนะครับ เบรกตึบ คุ้มๆเลยครับ นะ โอเค ก็ให้ดูความสวยอีกหนึ่งทีนะครับ ดูหลักร้อยนะครับ ให้ขนาดนี้นะครับ หลักร้อยให้ขนาดนี้นะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ